เต็มแก้หมูไม่ต้องกลัวเย็นเย็นป่าเตียงส้มมาแล้วครับป่าเตียงส้มมาแล้วครับ
เฮ้ยทำไมไม่มีฉันบ้างอ่ะ
เก้าพอเก้าพอ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้สวยๆเฮ้ยวิดีโอหรืออะไร
นี่อยู่
อ้ายอ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วไม่จบแล้ว
ไม่หรอกกัน
ได้มันติดกระดูกไง
เอาอีกออยไปไหนวะเอาเจ๊จุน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 ใกล้มอง
เฮ้ย
สวยดีเนาะไฟเนาะ
ติดกระดูกสุภาพ
เฮ้ยยังยูทูบเนี่ย
เอาใครเอาเอาเสื้อฉันเอาแมวเยี่ยวรถเอามาให้ฉันใส่เนี่ย
ข้าว
เลย ไม่ยังเหยียบกูเนาะขึ้นเหยียบอย่างเดียวเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้หมูยังอีก ลูกสาวใครวะ อีกดอกนึง ลูกสาวใครวะ
ไหน
โน่นอ่ะหมดแล้วน่ะ
โอตีเขา เฮ้ย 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 เฮ้ย
เจ้าเจ้าเฮ้ย
ไปแล้วไป
เอาเอาเดี๋ยวหมูเดี๋ยวหมูแม่
ไอ้นายไอ้หามถ่ายวิดีโอด้วยหาม
โอ้
เฮ้ย ถ่ายอยู่
มาอวยพรวันเกิด
อยาก
birthday ฮา
พอไม่พอ
พอ
เฮ้ยกำลังแค่นี้เปล่าวะ
แล้วลูกให้ลูกสาวกูเป่า
เอาน้าอ้อยหันมาพี่หน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเราจนได้เป็นได้ด้วย
พ่อครัว พ่อครัว
ฉันยังไม่เป็นเลย
เออ พ่อครัวเนี่ย เออ เห็นเดี๋ยวก็ฉันเลยนะ
ได้
Happy birthday ขอให้
ไฟมันงงว่ะไฟมันงงว่ะมันงงว่าเปิดดิ
ให้ birthday to you เลย
ไฟมันงงเลยไฟมันงง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาผมเอาลงแล้ว
Happy birthday
อยู่อยู่ยัง
Happy birthday
ร่มมันก็ได้
สองอันน่ะหามเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจุดเทียนให้
นี่เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องจุด.